เฮ้ยสบายดีเด้อป้าลุงวัชโคทุกคนเนาะตอนนี้ก็พาน้องมาเสริมจมูก กำลังสิกลับ กลับรถโดยสารพ่อแม่พี่น้องเลย
เอาบ่ได้เอาออกเลย
ยาแล้วจะเป็นยัง บ่ออกอะ ไปไป รถไฟวัน ไปไปไป เฮ้ย เออก็หนาเปลี่ยนเลยเนาะ แต่มันเช่าเล่นหนาทีน้อยๆเนาะ
ตั้งแต่เท่าไหร่ นะแต่ ตั้งแต่ เท่าไหร่เราพูดได้เออเราพูดหา เปิดไม่โตตอนก่อนแม่
เพื่อน เพื่อนหานะ ช่องเดียวกันนะ <laughs> เห็นด้านชื่อดังจูจะแพ้นะ ขาทายอะขึ้น อ่ะพ่อแม่พี่น้องเลยตอนนี้ก็ขึ้นรถโดยสารมาแล้วเนาะ ตอนแรกว่าสิอันขี่รถให้อัน รถตู้เพิ่น ว่าสิขี่ฮอดบ้านเลยแล้วบัดนี้แหละ เพิ่นนานลงแล้วมันแล้วไว้เนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็เลยได้มาก่อน มาก่อนแล้วบัดนี้แหละ โทรหาไผกะ บ่มีไผมาหับเลยไผก็ติดธุระแต่ละคนพ่อแม่พี่น้องเลย เดี๋ยวท้องจัก <laughs> ว่าน้องนั่งอยู่แถววงเวียนนั่นแหละ อาลัดรถเมื่อบ้านโคกวันนี้ ว่าเพื่อนว่าสิโทรให้ลูกมาหับกะย่านลูกข้ามทางบ่เป็นเนาะ ถ้าบ่นั่นก็แบบ โทรให้ลูกมาหับก็ได้หรอก รถไฟสาร อ่ะมันยังบ่ฮอดวงเวียนเลย ปล่อยไปลงเลย ใครจะลงยังบัดนี้
ของบ่
<laughs> ยังยังบ่ฮอดวงเวียนเลยขอไปลง
เออเอาไก่
เออเขาฝากของ
โอ้ยไก่ตัวเดียวก็ฝากเนาะ
จีนเลย
ว่า
ของจีน
โอ้
ฝากกันแล้ว
เจ้าสิกินอยู่บ่ไก่นี่ก็บ่เป็นตากินเขาก็
บ่กินแล้ว
เออเขาก็ยังบ่อยาก
ช่องสิไขมันหลาย
ฮะ
ช่องสิน้ำมันหลาย
เออ ไก่
อ่า
เขาฝากของนี่แหละเพิ่นมากเมื่อค่านะ บางเทื่อกับผู้เขาไว้ใจฝากมันเนาะ
อืม
ฝากเงินฝากของ
มา เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิแหละเฮาบ่มีรถใหญ่รถนั่นน้ำเพิ่นนี่ ไปใส่มาใส่ก็ยาก
เนี่ยทำไม่แพ้กันได้
เออ จักสิพาเพิ่นนั่งอัดจมูกอยู่ฝนก็ตก จังใดเดี๋ยวนี้
แล้วว่า
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวไอ้ดีมาครับ ให้เขาตะพื้ตะพื้ให้เขามาหับกันหลายคนแม่พี่น้องเลยบ่แม่นให้ <laughs> ที่ที่สาวทองนี่เนาะแบบว่า ผู้ใดสั่งให้ไปหยังสาวทองก็ไปเบิดเนาะเบิ่งอ่านมึงดูค่ะ
เขา มาหลาย พนักงานก็บ่ได้
ไป ถ้าถ้า ถ้าถ้าเขามาหับบัดนี้ โอ้ ครูเขาอีกได้แล้วผู้ใดบ่มาหับนี่สิจื้อไว้อีกได้ เพราะว่าสาวทองนี่ผู้ใดโทรให้ไปหับอยู่ใส่ไปได้สาวทองนะ ปฏิสาวทองรับเขาบ่มาหับนี่ก็โอ้ยเจ้า บริยานจกดิมันไกลนี่ก็ได้หาวิธีเมื่อเองได้อยู่แต่ว่า อยาก อยากลองใจเบิดแต่ละคนนี่ ว่าสิมีไผที่แบบ มาได้บ่ ถ้ามาบ่ได้กะเอ้ยบ่ว่าหยัง จื้อไว้ซื่อๆ <laughs> นอกกัด
นี่ว่าค่ะ
เออนี่นั่งนั่งถ่ายอยู่นี่แหละนี่ แล้วก็ต้องซื้ออยู่ซื้อกินเฮ้ย <laughs> เป็นหนีเลยเป็นหนีเลย
ครับ
แลกอาจจะพันหนึ่งนะ อ่ะจะถือไว้ให้หมักตุ้มเต้านะ <laughs>
เบิ่งก่อนเหลืออยู่บ่จัก
เหลือมันก็บ่พอ
เหลืออยู่
เหลือจักแสน
เหลืออยู่แสนหนึ่งพุ่น
เอ้ยเป็นแรกโลดพันหนึ่งค่ะ มันแสนหนึ่งจะไปยังซื้อกี่ไม้กินกับอิ่ม
บ่ฮอดแสนก็บ่จัก
อืม
แม่ให้ผ่ากินเคย
สองหัวแล้วหรอก
เราบ่ได้เลิกบ่ได้ยาแรกเข้าไป
แล้วเวลาจังไปซื้ออันอยู่ห้านนั้น สาวทองให้เรากิน
เออเราบ่กินอีกเลย
เอาไปกินแล้วสิกินอยู่ไส
เราสิกินอยู่บ้านนี้เราเอามื้อใหม่ก็ได้เราอะ
กินอยู่บ้านพีน
เออแม่นแล้วสิยอ
โอ้ยกินอยู่ห้านสาวทองก็สิเป็นหยังบ่แม่น
บ่ได้ บ่ได้กินมื้อนี้ก็มื้อใหม่ก็ได้แล้ว
อืม หมักปุ้งใส่น้ำแข็ง
แต่
บ่เฮากะ แบบเอาเอาน้ำวิวาทก็ได้ดอกหน่วยหนึ่งแหละอันให้แล้วก็ใส่ช่องฟีดไว้ตัวนี้ก็เอามาประคบแล้วก็มันน่าก็เอามาประคบไหม
เออได้
ประคบแล้วผากพ่อมือ <laughs> สิแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผาจากงามเนาะ ผาจากงามบ่เด้
ตอน ตอนเฮ็ดเรากูว่าเฮ็ดยังบ่คิดในใจ
อืม
โอ้ยแลกอันไว้นี่เนี่ยไว้ เพื่อพี่น้องไปเฮ็ดมันบ่ทำกันเป็นหน้าที่
ฮะ เออ
มันงามโพด
อืม เก็บไว้เก็บไว้ เออ ก็ใบใบหาพันนะคือไม่ใช่ปะ
ไว้
ตักแค่เนาะ เก็บไว้ชื่อเพอกิน มื้อนี้ยังบ่ได้กินข้าวแล้วนี่ พาน้องสาวไปเสริมสวยป้าลุงเอ้ยเงินก็ยืมเขาอีก
อืม หก
เฮ็ดได้สะอยากงาม
หกเออหกสามเจ็ดสิบเออใช่
อืม
ให้ดีได้สิบ
เห็นได้สะอยากงามเด้ตัวอยากงามตัวก็ต้องทำใจเว้ย
อยู่ในกระเป๋าอืมที่
เรื่อยก็มีภาระหลาย เมื่อวานนี่เติมแก๊สอื่นนี่เสียไฟไฟอ่ะ
อย่ามา
ไฟไฟก็สองล้าน
ค่อยๆหา ค่อยๆเคลื่อนเข้าไป
ช็อตเลยก็ผักนี่ช็อตพอยังมันมาเจอกันแบบที่เดียว ทุกอย่างเจอกันที่เดียว
รวมแห้งใครเนาะบ่อยาก
รอทางนั้นนางดีมาหับอยู่ ฝนตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางเปื้อนปัญญังจะ พระตะพระเตินพระแล้วแล้วเนาะ เป็นยังดีแต่ว่าเฮือนเฮา มีข้าวเจ้าอยู่กะเลยมาต้มเอา มาต้มกับหุงเอา
เฮ้ยเบิ่งสิโทรให้แม่ต้มให้ก่อน
โอ้ยแม่ก็ต้มเป็นนะอยู่ว่างไปทุกที่มึงกะ
เข้มบ่จักนิด
หัวว่างไปทุกที่มันกะนั่นแหละเนาะมันกะเปื้อนแล้วว่างทุง
ล่างแล้ว
ล่างเข้าตู้เย็น
คือกินวันนี้เด้
นะ นี่ ว่างไปทุกที่
มันอ่าง
แล้วก็ซื้อน้ำแข็งอันนั้นเอาใส่แพร่เอาประคบ ถ้าว่ามันบ่อนั่นก็นี่เด้นี่ใส่นี่ก็ได้ อืม ประคบเอา
ยาใช้รถ
เฮาถ้าเฮาอยากมันไว้ก็ยากไปช้างเฮาก็หุงแล้วเฮาก็ต้มเอา
เออ
ไปสิยาก ต้มก็
เฮ้ยเขาหุงย่างอยู่เลย
เออ
บ่ได้จกออกมาโทรศัพท์
มันใช่ในตู้เย็นบ่
เออ
บ่ได้ใช่ครับ ถ้าว่านั่นนึกว่านี่นะแวะตลาดแรงซื้อกระดูกหมูมาต้มใช่ ต้มใส่ข้าวนะ เฮากินแต่น้ำมันซุป หมูกินได้อยู่เด้เพิ่นบอกว่าหมูกินได้ผักนี่คือผักบุ้งกับผักถั่วงอกบ่ให้กินนะ ต้น
เนี่ยเริ่มละเริ่มเบิดละ
อืม
เฮ็ดดู
เมื่อนอนมันก็ต้องใช้แบบ
โอนบาท
เออเนาะเมื่อกี้นี่ลืมเบิ่งหมอนหมอนล็อกคอนะ เป็นยังมันกาผ้าห่ม นูนเอาเอาสูงเอา ต้องนอนหมอนสูงเลย นอนแบบเทิงหั่นแหละ เอานั่นแหละหมอนโซฟาแล้วขึ้นไปซ่อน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 นะ อาทิตย์หนึ่งไปไปเปลี่ยนเฟือก เออเพื่อสิงามก็ได้ทรมานขนาดได้ปลาลงเลย ตอนนี้คอยก็
คอยเฮ็ดทำนี่เนาะโอ้ผู้นี้ก็เฮ็ดตั้งข้าง
อืม ตอนนี้คอยก็รอ
เฮ็ดทั้ง
รอคนมาหับคอยอยู่ตอนนี้
เออ
สบายว่ะ ว่าม่วนดีกว่าให้หมู่ไปหับกะบ่ว่ะม่วนเมียนจังว่ามีแต่สิจื้อไว้หั้นแหละ หัวแล้วเพิ่นกะ สิเว้าม่วนกับผู้ใดว่ามีแต่สิจื้อไว้แหละว่าผู้ใดบ่มาหับก็ได้ว่ะ
เฮ็ดอันนี้ค่ะก็เฮ็ด
รถไฟฟ้าได้
เออ
อยากงามมันก็ต้องทำใจ ก็ต้องยอมเจ็บ ซื้อตอนนั้น ซื้อกระดูกหมูแล้วก็มา ต้ม ต้มไว้แบบว่าเป็นถุงเป็นถุงไว้เด้เวลานั้นเฮาหุงข้าวแล้วเฮาก็ตักใส่เอา สดกินบัดนี้ เป็นหยัง แบบสั้นได้แต่กี้ตอนเฮ็ดกะ ตอน มันสิง่ายกว่า รถไฟสารเราเตียงบ่นะแม่นอยู่ เตียงเนาะ แม่นบ่
ก็บ่จือ
แม่นเราเตียงบ่ จะมีเพื่อนกับเพื่อนขับรถบ่เป็น ขี่เป็นอย่างเดียวเพื่อนก็ได้ ไปใส่ก็ได้ยาก <laughs> จะกลัวได้ได้ใบขับรถเป็นแล้ววะบ่ยากหรอก
ก็คือเฮียนค่ะ
เฮียนสั่งย่าน ย่านให้กว่าอีสั่ง นะโทรมาเลย มาแล้วมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ยนั่งจนหนาเหี่ยวหนาหุบ มาแล้ว ดีดหนาวคันนี้มาใครอยู่
อู้นั่งจนหนาเหี่ยวก็นั่งจนหนาบวมเลย
อัดสามเลย มารถบ่เตียงรถบ่เตียงมาครับ คอยนั่งจนหนาเหี่ยวแต่น้องคอยนั่งจนหนาบวม <laughs> อยากงามก็ต้องทำใจได้มาแล้วมาแล้ว <laughs> จะนั่งจนหนาเหี่ยวแต่มันนั่งจนหนาบวม <laughs> ไปไปไป
ขี่นะได้นี่ให้ขี่ครับนะ
มาสิครับเองดอก
ตีนจะถึงอยู่ป่ะแม่ตีนเนาะ
กับนี่จี แต่ว่ากระโปรงได้ตึง
เขาที่หมาดก่อน เขาอยู่เขา
อ๋อ เข้าไปซื้อยังไงเนี่ย
ไปไปเหมือนกัน
ไม่อยากเข้านี่
อะไรหา
ไปซื้อไป
ไปไปนั่นนี่
โอ้ยเอารถออกมากับเช็ดกี่ฟองกี่พุ่นนี่ช่าง ช่าง
เขามาเติมลมมาอยู่ที่ตีนเปว่าทั้งสองเลย
เติมลมไม่ใช่นะ
อยู่วันที่ที่แล้ว ถูกมันจะใส่
อืม ไปไปแล้วนะดิ
ขึ้นมาอย่าอย่าอย่าไปสั่นตี้ค่อยๆขึ้นตี้
ไม่ ไปผู้เดียวก็บ่ไปอันนี้
เดี๋ยวว่าเดี๋ยว แบ่งแบ่งมือว่า
จับหลอกคอสิดอกนี่ มันสูงได้คันนี่
ชูแล้วตีนยังไม่ขึ้น เดี๋ยวมันบ่เป็นคันนี้
ครับไรอยู่ เติมบ่เป็นดิเฮ้ย มันต้องเปิดอยู่ข้อนแม่นบอกตอนนี้กำลังเดินทาง อัดสามจ้า อ่าฮอดเฮือนเรียบร้อยจ้า
สบายดีเตี้ย
อัดสามอัดสาม
อุ้ย
ฮอดเฮือนแล้วนั่งปวดขาหลายเติบ อยากช่วยอยากช่วย พาไปเชิมช่วยฟู <laughs> อย่าหนูดังปิดหนาว <laughs> เออ เอ้ยเนาะ อยู่สวรรค์ เอ้า อยู่รถพุ่นว่าฉัน รถกระไร อีตัวรถเด้ ไป ไปดีลูก
สวัสดี
อ้า
ไม่ไปก็เจ็บอ่ะ
ไปกรุงเทพบ่นี่ว้า โอ้ สิไปกรุงเทพบ่นี่อาจุยจอมยุทธอีหลีา
สบายด ป้าลุ งเชิญชวนเราไป
จอมยุทธจะไปใช้นี
เราจะให้อีมือส่งอากาศด้วยเพื่อน
่ เฮ้ย
เออ
ว้าวจอมยุทธก็จะไปใช้อันนี้
คือเอาอัน
ว้าจอมยุทธก็จะไปใช้เลยอันนี้ อุ้ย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 อะตุยตุยตุย ว้าวสิไปอ่ะว้าวว้าวว้าวอยู่ใช้อันนี้ โอ้โห
ไปบ่ ไป
คือ หน้าตาคือเมื่อยแท้
เป็นยังคือมึง
เอามันเหนียวมันยังอยู่แล้วเหนียวก็ต้องก็ต้อง
เดี๋ยวเขาเองก็ซื้อมันกันนั่นแหล้ว
แป้งเปิ้งกับบ่ได้ทาบ่ได้เปิ้
ยามันยัง
หนวดเนียดก็ออกอยู่นี่
ยามเดียว
เห็นว่าฝ้ามันขึ้นนี
สมหาเลย ดีว่าเยอะสมหนาเลย
่ ไปอ่ะ เขาก็ยังบ่ได้กินอยู่
ก็ไปหากินนอกต
หิวีเข่าอยู่นี่
นี่มันบายบายเลยค่ะจุ๊บน้องละบายบายจุ๊บน้อง
ไปเลยลูก
จุ๊บ
จึ๊บ ไปเจ้าจะไปเล่นใช่ลูก
ไปเจนกองจ้า
เย้ยังเย้ปุ้ยอาปุ้ยโมโอ้จุยโอ้จุยจอมยุทธก็จะไปดิโอ้นี่
ไป
นั่นแหละ
บอกบอกมัน เมื่อดีมาส่ง ไอ้เมื่อนอนถ่ายอยู่เพื่อนเหรอ
ไปเหี่ยวกันไปเหี่ยวเด้ ไปไปด้วยเหรอ
ไปวันนี้
มีบ่แป้งนะมึงน่ะ
แป้งบ่มี
ฮะ
ไม่เอามา เอาแป้งเจนี่บุโป้นะแป้งเล็กหน่อยนะ
ให้เอาแป้งเจนนี่โปนะไปเหี่ยวกันได้จ้ะเออโอเคโอเค นี่ เมื่อแล้วมึงล้างแล้วมึงก็ใส่ตู้เย็นนี่นะ ไปบัด ฮะ ใช้ผิดนะ ไปยัง เฮ็ดมันก็ไม่หิวดิ ลูกก็ได้
รถเอ้ย ระวังเรื่องรถเต้นนะ
อืม บอกมาหิวเอากับบ่มา มัดมัดจุกแน่นั่น สบายดีนะลูก เอาเอา เอาสกัดเมื่อ
ไปอันนั้นเพิ่นไปกลับบ่นะหรือไป
ไปกลับมาแล้ว
อ๋อ
ไป
ไปไป ไปละ
เด้อเด้อครึ่งเด้อ มัดจุก
มันจะดีจ้ะ
หื
จะไปเล่นไปเล่นก็คือไป
ไปเล่น ไปคอยเมื่อ โตได้ ซิลิโคนลึกเคลื่อนไหน เพื่อนบ่หนทางนะ
แม่คือบ่อยบนแถว
เอาเจ้าก็เอาไปห้อยดิ
บ่อยบนวิเจ้า
อือ
เองขับรถ
ก็ไปสิหูเนาะ เอาเอาไปห้อยทางนั้น
เนี่ย
อันใด เอาน้ำยาซักผ้าแม่แล้วไปไว้
อะไรเอากับหัวเลยนี่
ไปเลย
หัวดิ
จะเอาเลย เอาหัว
เอาเอาเอาจนนี้เข่าแจพายังดังจ้าอยู่เลย <laughs> ตายแล้ว <laughs> โอ้ย ไปไปบัดนี้ <laughs> เฮ็ดเฮ็ดใช้เอดีนะ
มามามา
ขึ้นมาเลย โอ้ย